สวัสดีค่ะ พบกับแพทโตโตคาค่ะ ในช่วงรถเข้าใหม่ค่ะ โดยวันนี้นะคะ รถที่เราจะพามาดูนะคะ เป็น Pajero Sport สองจุดสี่ gt นะคะ Premium Elite Edition โฟร์ Wheel หน้า Extender นะคะ โดยตัวนี้เนี่ยเป็นรถปี ยี่สิบสอง นะ แล้วก็อันดับแรกเลยที่แพทจะพามาชมคือห้องเครื่องนะคะสำหรับตัวนี้นะ อันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าคันนี้เนี่ยเป็นรถเกรดสวยนะคะ สามารถสังเกตจากไหนได้บ้างหนึ่งเลย ง่ายๆเลยนะคะ ก็คือสันน็อตฝากระโปรงนะคะ ไม่มีขยับนะตัวนี้นะ อันนี้ก็คือการันตีได้เลยว่ารถเนี่ยไม่เคยซ่อมแน่นอนนะ รวมถึงซีลนะคะ แล้วก็เม็ดอาร์คยังอยู่จุดเดิมตำแหน่งเดิมนะคะมาร์กยังอยู่จุดเดิมตำแหน่งเดิมนะคะสำหรับตัวนี้รวมถึงห้องเครื่องนะคะ เครื่องยนต์แห้งสนิทนะคะ ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะ อ่ะในส่วนของห้องเครื่องก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็รวมถึงสันน็อต สันน็อตนะคะ ยังอยู่จุดเดิมตำแหน่งเดิมนะคะร่องน้ำนะคะ ยังอยู่จุดเดิมตำแหน่งเดิมแก้มหน้าซ้ายขวานะคะ อันนี้น็อตเดิมหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่ารถคันนี้นะคะ ไม่เคยโดนแน่นอนนะคะ เป็นรถเกรดสวยนะ แล้วก็ต่อไปที่จะพามาดูคือในส่วนของตัวบอดี้รถ อันนี้เนี่ยเรามีการทำสีอาบน้ำให้นะคะ เนื่องจากว่ารถเนี่ย ที่สังเกตได้เลยคือฝากระโปรงหน้ากระจังหน้านะคะ มีรอยสะเก็ดหินเพียงเล็กน้อยนะคะ อันนี้เราเก็บงานให้ใหม่หมดเลยนะคะ โดย ในส่วนของด้านหน้าเนี่ยก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวแพทจะพาดูรอบคันเลย ก็คือจะมีรอยสะเก็ดหินนะคะ บางๆจางๆ รอยขนแมวนะคะ ตามการใช้งานเนาะ รวมถึงยางนะคะ ยาง อันเนี้ยยางยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบพร้อมใช้นะคะ คือยังมีดอกยางร่องยางยังลึกนะสำหรับตัวนี้ แล้วก็แม็กของเขายังเป็นแม็กเดิมนะคะ อันนี้คือเดี๋ยวสปาคาแคร์ออกมาก็คือสวยแน่นอนนะสำหรับตรงนี้ ต่อไปในเรื่องของกระจกมองข้างนะคะ อันนี้ก็คือมีรอยขีดข่วนเล็กน้อยสะเก็ดหินนะคะ ตามการใช้งานเนาะ ส่วนในเรื่องของประตู อันนี้เขาจะมีรอยขนแมว รอยยาวแบบนี้นะคะ อันนี้คือสาเหตุที่เราต้องอาบน้ำนะคะ ก็คือมั่นใจได้เลยว่าที่เราเลือกทำสีอาบน้ำให้กับลูกค้านะคะ รถไม่ได้มีโดนมาแน่นอน แต่ที่เราเลือกทำเพราะว่ารถเนี่ยมีรอยขีดข่วนรอยสะเก็ดหินเองนะ แล้วก็ในส่วนของอาร์คนะคะ อาร์คยังอยู่จุดเดิมตำแหน่งเดิมนะคะ ในส่วนของประตูด้านหน้าขวาคนขับนะ สามารถสังเกตได้เลยคือเม็ดเรียงกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ภายในอันนี้นะคะก็คือต้องบอกก่อนเลยว่าผ้าหลังคาเนี่ยถือว่าสะอาดสะอ้านมากนะคะ เนื่องจากเจ้าของเดิมเนี่ยค่อนข้าง ใช้งานแบบถนอมรถนะรวมถึงเบาะอันนี้เรามีการซ่อมปีกเบาะคนขับเสริมฟองน้ำให้นะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าเบาะนี้เป็นเบาะที่ใช้งานบ่อยนะก็ตามนี้ แล้วก็อ่ะอันนี้หัวเกียร์เดี๋ยวอันนี้เรามีการเก็บงานให้นะคะ เพราะว่าน้องอาจจะมี ริ้วรอยบ้าง อันนี้ไม่ต้องห่วง อันนี้เดี๋ยวเราเก็บงานให้เลย ส่วนพวงมาลัยอยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งาน อันนี้รอคาแคร์อย่างเดียวนะคะ รวมถึงด้านข้างเนี่ยมอกงมกเขายังมีอยู่ครบนะตรงนี้ แล้วก็สันน็อต ในส่วนของประตูด้านหน้านะคะ ก็คือไม่ขยับนะ เป็นน็อตเดิมๆนะคะ ไม่มีร่องรอยการถอดการแกะนะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลัง อันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเบาะอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานเบาะใหม่มากนะคะ อันนี้ก็คือสปาคาแคร์ก็คือพร้อมตั้งขายได้เลยนะ แล้วก็ส่วนเรื่องอาร์คประตูหลังขวา อันนี้ก็คืออาร์คยังอยู่จุดเดิมตำแหน่งเดิมนะคะ ไม่มีการเคาะไม่มีการทำมาเหมือนกันนะสำหรับตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของสะโพกหลังขวา ตรงนี้นะคะ ก็คือแทบไม่เห็นริ้วรอยเลยนะ เอาจริงๆ ที่แพทไล่ดูมาคือแพทไม่เห็นเลย ก็คือมีแค่แบบรอยขนแมวเล็กๆน้อยๆอย่างที่บอกไป อันนี้ก็คือสาเหตุที่เราต้องทำสีอาบน้ำนะคะ ในส่วนของด้านท้าย อันนี้ไฟท้ายก็คืออยู่ในสภาพสมบูรณ์นะคะ ไม่ได้มีแตกนะ แล้วก็รวมถึงฝากระโปรงด้วย แล้วก็ในส่วนของด้านหลัง อันนี้หัวเบาะครบ สภาพภายในโดยรวมถือว่าโอเคเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ แล้วก็ในส่วนของฝาท้ายเนี่ยสันน็อตเขายังอยู่จุดเดิม ตำแหน่งเดิมไม่มีขยับไม่มีถอดไม่มีแก้งานมานะคะ แล้วก็ซีลยังเป็นซีลเดิมจากโรงงานอยู่นะ อันนี้สามารถสังเกตได้เลย ฝั่งนี้ก็เหมือนกันไม่มีขยับนะคะน็อตเดิม อ่าในส่วนของด้านท้ายก็จะประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของสะโพกหลังซ้าย อันนี้คือมีริ้วรอยขนแมวบางๆจางๆแค่นี้นะคะ ถ้าจะไม่เห็นเลยนะ เอาจริงๆนะ ประตู ประตูมีรอยเล็กน้อยนะคะ อันนี้ก็คือเดี๋ยวเราเก็บงานให้นะ แล้วก็ในส่วนของอาร์คประตูหลังซ้าย อันนี้ก็คืออาร์คเดิมเหมือนกันนะคะ จากโรงงานเลยนะ จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ภายในอย่างที่บอกไปคือเบาะสภาพสวยสภาพดีพร้อมใช้งานนะสำหรับตัวนี้ ต่อไปในส่วนของประตูหน้าซ้าย อันนี้ก็มีรอยเล็กน้อยนะคะ แค่นี้เลย แล้วก็รวมถึงเอ่อเม็ดอาร์คเนี่ย ของเขายังอยู่จุดเดิมตำแหน่งเดิมเหมือนกันนะคะ ก็คืออาร์คเรียงตัวแบบนี้นะคะ คืออันนี้ด้วยความที่ว่ามันเป็นเครื่องทำเนาะอาร์คมันก็จะดูสมบูรณ์แบบนี้นะคะ มันจะไม่เหมือนงานแก้นะ แล้วก็รวมถึงประตูหน้านะคะน็อตยังอยู่จุดเดิมตำแหน่งเดิมนะคะ ไม่มีถอดไม่มีขยับเหมือนกันสำหรับตัวนี้ แล้วส่วนในเรื่องของเบาะข้างคนขับก็คืออันนี้เบาะเดิม อันนี้อยู่ในสภาพดีสภาพสวยเลยนะคะสำหรับตรงนี้นะ แล้วก็ที่แพทอยากจะแจ้งคือในเรื่องของการทำสีอาบน้ำอะค่ะ อันนี้คือสามารถเอาไว้ใจสบายใจได้เลย เพราะว่าสีที่เราใช้นะคะ เป็นสี ทู เค สีแห้งช้าเกรดเดียวกับโรงงานนะคะ ไม่ใช่ หนึ่ง เค เนื่องจากว่าเลือกใช้เป็นสี ทู เค เนี่ย เพราะว่าหนึ่งเลยคือประสิทธิภาพเขานะคะ คือเกรดเดียวกับโรงงานนะคะ แล้วก็สองเนี่ยในเรื่องของระยะการใช้งานของเขานะคะ มันเยอะกว่าของสี หนึ่ง เค อยู่แล้วนะสำหรับตรงนี้นะคะ จากทั้งหมดที่แพทพูดมานะคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเราจะมั่นใจได้ยังไงว่าสิ่งที่แพทพูดมาเนี่ยเป็นเรื่องจริงไหมอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เพราะว่าเรามีบริษัทกลางอย่าง Go Inspection นะคะ เป็นบริษัทที่ติด top ของประเทศญี่ปุ่นนะคะ มาตรวจสอบเป็นตัวกลางสำหรับลูกค้าแล้วก็ของเราด้วยนะคะ เพื่อตรวจเช็คให้กับลูกค้าเรียบร้อยนะคะ โดยตรงนี้ลูกค้าไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ รวมถึงสามารถขอใบ cert ได้ด้วย หลังจากที่ไปพูดมาแล้ว เดี๋ยวเราไปลองทดลองขับจริงกันดีกว่าว่ารถจะดีจริงไหม ช่วงล่างเป็นไงบ้าง ก่อนที่เราจะไปทดลองขับนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองระบบภายในต่างๆก่อนนะคะ อันดับแรกเลยแพทจะพามาดูเรื่องแอร์ ต้องบอกก่อนเลยว่าแอร์เขาเนี่ยยังเย็น เย็นแบบเย็นฉ่ำเลยนะสำหรับคันนี้ แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวเรามาลองวิทยุ วิทยุก็เสียงดังฟังชัดนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรในส่วนตรงนี้ แล้วก็รวมถึงเกียร์ นะ เดี๋ยวแพทจะลองเข้ากล้องถอยดู กล้องเขาก็คือยังใช้งานได้ปกตินะสำหรับคันนี้นะคะ แล้วก็ระบบต่างๆ กระจกมองข้าง เดี๋ยวแพทให้ดูกระจกมองข้างก่อน กระจกมองข้างก็ใช้งานได้ปกตินะ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ อ่า เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันเลยดีกว่านะคะ อันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าด้วยความที่ว่าเขาเป็นรถทรงสูงนะ เพราะฉะนั้นน่ะ เวลาแบบ เอ่อขึ้นลูกระนาดหรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าการทรงตัวรถไม่ดี เราก็จะรู้สึกว่ารถมันโคลงเคงนะ แต่สำหรับตัวนี้คือ ถือว่านิ่มนะ เดี๋ยวลองพาขับดูลูกระนาดอีกรอบหนึ่ง การเลี้ยวการอะไรก็คือ smooth ดีนะคะ รวมถึงพอเวลาเนี่ย ขึ้นลูกระนาดก็คือนิ่มมากนะ เดี๋ยวเราลองออกไปลองรถข้างนอก เดี๋ยวจะลองใช้ความเร็วดูว่า ถ้าเวลาใช้ความเร็วอัตราการเร่งอะไรอย่างเงี้ย มันจะอืดไหม นะ ต้องบอกก่อนเลยว่าคันนี้เป็นรถที่น่าใช้อีกหนึ่งคันนะคะ เพราะว่าหลังจากที่แพทได้ลองดูจากสภาพรถ แล้วก็ได้ทดลองขับเนี่ยแพทรู้สึกว่ารถค่อนข้างดีเลย เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้นะสำหรับตัวนี้ ในส่วนของตรงนี้ค่ะ ถ้าสมมติว่าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจเข้ามาดูรถก่อนการเก็บงานนะคะ ก็สามารถเข้ามาชมได้เลยนะ ที่เต็นท์โตออโต้คาร์นะคะ อยู่ถนนกาญจนาภิเษกนะคะ ตรงข้ามกับสมาคมชาวปากใต้ค่ะ แต่นี้แพทจะเริ่มลองใช้ความเร็วนะคะ อันนี้อยู่ที่ แปดสิบ แล้ว รถก็คือยังนิ่งเงียบ แล้วก็เวลาขับก็คือ สบายอยู่นะคะ ไม่ได้แบบรู้สึกว่ากระตุกหรือว่ารถดูโคลงเคงนะสำหรับตัวนี้ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถมาชมได้นะคะ ตามที่แพทบอกเลย หลังจากที่แพทได้ไปทดลองขับคันนี้มาแล้วนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าในส่วนของช่วงล่างเนี่ยนิ่งเงียบ ก็คือพูดง่ายๆโดยรวมคือรถพร้อมใช้งานรวมถึงเกียร์นะคะ เข้าได้ smooth ปกติเลยนะสำหรับคันนี้ แล้วก็คันนี้นะคะจะมีการเก็บงานก็คือเราจะมีเก็บงานในเรื่องของ body สีรถให้นะคะ รวมถึงมีการซ่อมเบาะให้นะคะ ก็คือที่แพทบอกไปว่ามีการเสริมฟองน้ำให้เนาะแล้วก็โดยรวมเนี่ยคันนี้นะคะจะเก็บงานเสร็จนะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า เดือน แปด นะ ถ้าใครสนใจสามารถเข้ามาชมก่อนได้ โดยรถคันนี้นะคะ Pajero Sport สองจุดสี่ gt Premium Elite นะคะ Edition โฟร์ Wheel หน้า Extender นะคะ คันนี้นะคะ ราคาป้ายแดงอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แล้วก็ราคาโตของเราก่อนเก็บงานเนี่ยอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ โดยหลังจากการเก็บงานนะคะ ราคาอาจจะมีปรับเปลี่ยนนะคะ และประกันเครื่องยนต์และเกียร์นะคะ เริ่มต้น สอง ปีจากบริษัทซิกแมนนะคะ รวมถึงเรามีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศเลยค่ะสำหรับตรงนี้ หากว่าใครสนใจนะคะ สามารถโทรมาติดต่อสอบถามนะคะ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด ค่ะ ค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ แพทต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันสำหรับรถเข้าใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ